เมื่อเรา เมื่อเราอยู่กับลมหายใจ เราต้องเรียนรู้เรื่องลมหายใจด้วย ปกติลมหายใจ จะยาวแล้วก็เบา แต่บางครั้ง ลมหายใจก็จะสั้น และแรง การที่ลมหายใจมีความแตกต่างกันนั้นก็เป็นผลเป็นผลจากเหตุ เช่นลมหายใจที่เป็นปกติ ไม่มีเหตุการณ์อะไรลมหายใจก็จะยาวแล้วก็เบา แต่เหตุการณ์ไม่ปกติลมหายใจก็จะสั้น ถ้าเป็นความตื่นเต้น เป็นความตกใจ ก็จะมีลมหายใจที่สั้น แล้วแรง แล้วถี่กระชั้น สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากลมหายใจก็คือว่า ก่อนอื่นเราต้องมีสติก่อน สติรู้ว่าลมหายใจ ถ้าเราปรับลมหายใจให้กลับมาอยู่เป็นปกติ สถานการณ์ต่างๆก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไป ดังนั้นเวลาตกใจ ก็ให้กลับมาอยู่กับลมหายใจ ปรับลมหายใจให้เป็นลมหายใจ ยาว ลมหายใจก็จะค่อยๆปรับตัว มายาวขึ้น แล้วเบาลง เมื่อลมหายใจ ยาวขึ้นแล้วก็เบาลง สภาพของ ความตื่นเต้นตกใจก็จะ ค่อยๆสงบระงับลงไป แต่บางครั้ง ก็จะมีความรู้สึกเกิดความรู้สึกอึดอัดใจ เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ เกิดความรู้สึกขุ่นเคืองใจ เราก็จะได้อาศัย ลมหายใจยาวนี่แหละ แต่เป็นลมหายใจยาว ที่แรง เพื่อถอน ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้น ให้ออกไปจากใจเรา เหมือน เรามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกาะติดเสื้อผ้าเรา แล้วเราก็สลัดเสื้อผ้านั้นออกไป เช่นเดียวกับอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้น ดังที่ยกตัวอย่างมาว่าเป็นอารมณ์ที่ อึดอัดขุ่นเคืองใจ เราก็สลัดมันออกไปด้วยลมหายใจยาว แต่เป็นลมหายใจยาวที่ แรง ลมหายใจยังมีประโยชน์ในด้านของ การกำหนด ในการที่เราเดินทางแล้วเราก็กำหนด สติเราอยู่กับลมหายใจ มีความตั้งใจว่าเราจะอยู่ในสมาธิไปสักระยะหนึ่ง หลังจากนั้น เราก็อาจจะหลับไป ความรู้สึกจะหายไป รู้สึกตัวอีกทีมันก็อาจจะใกล้ๆจะถึงเป้าหมายที่เราจะไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือว่า เราไม่ปวดศีรษะ ไม่เมื่อยศีรษะ แต่ถ้าเราตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะนอนไป พอใกล้จะถึงปลายทางแล้วเราก็ ค่อยตื่นขึ้นมา เราจะรู้สึกได้ถึงความเจ็บที่ต้นคอ นี่มันเป็นการเปรียบเทียบกัน ระหว่างเรามีสติอยู่กับลมหายใจ กับการ ปล่อย ไปตามธรรมชาติ ของการนอนหลับ จะมีความแตกต่างกัน ดังนั้นการใช้ประโยชน์ จากที่เราฝึกฝน เป็นครั้งเป็นคราวในการอยู่กับลมหายใจ เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ดังกล่าวมา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ความสุขความสงบ เราสามารถฝึกได้ ด้วยการอยู่กับลมหายใจโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าทำให้บ่อย ทำให้นาน ทำให้บ่อย เงื่อนไขใดที่ทำได้ยาวได้นานก็ทำ ยังไม่มีเงื่อนไขในการที่จะอยู่กับลมหายใจได้ยาวๆ ก็เพียงแค่มีสติรู้แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกสักรอบหรือสองรอบ ก็ยังดี